สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสาระดีมีคุณภาพจากโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนค่ะ ดิฉันนางสาวหฤทัยแสงทองเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะในวันนี้ค่ะ รายการของเราก็มีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ คุณผู้หญิงทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงแท้หรือหญิงเทียมค่ะ ที่ต้องการที่จะเสริม สร้างความมั่นใจนะคะ โดยการ up size ให้กับตัวเองกันนะคะ เพราะเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการทำศัลยกรรมเสริมทรวงอกนั่นเองค่ะ และในวันนี้ค่ะ ทางรายการของเรานะคะ ก็ได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมตกแต่งประจำโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนของเรานะคะ ซึ่งนั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมเกียรติรวีภควัตนะคะ อาจารย์จะมาเป็นผู้ให้ความรู้ให้คำปรึกษาตลอดจนไขข้อข้องใจต่างๆ ในเรื่องของการทำศัลยกรรมเสริมทรวงอก ให้กับพวกเราได้รับทราบกันนะคะ และในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ คุณหมอก็ได้มานั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตกล่าวต้อนรับและสวัสดีคุณหมอค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะขออนุญาตเรียนถามคุณหมอเลยแล้วกันนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะคุณหมอคะปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องของการทำศัลยกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามามีบทบาทกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมาก
สวัสดีครับ ครับ ครับ
แต่เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้อย่างที่เราพูดก็คือเรื่องของการทำศัลยกรรมเสริมทรวงอก
ครับ
ก็อยากจะเรียนถามคุณหมอเลยแล้วกันนะคะว่า ในปัจจุบันนี้เรื่องของการทำศัลยกรรมเสริมทรวงอกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมีความนิยมมากน้อยแค่ไหนในบ้านเรา
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาทำกับคุณหมอเนี่ยเขามีแนวคิดหรือวิธีการที่จะตัดสินใจในการทำอย่างไรกันบ้างคะ
ครับ ครับ ครับครับตอนนี้เนี่ยคือต้องยอมรับกันเลยนะครับว่า ทางศัลยกรรมเรื่องศัลยกรรมตกแต่งศัลยกรรมเสริมความงามในบ้านเราเนี่ยเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมสูงถึงขั้นสูงมาก
อืม ค่ะ
ครับถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าหนึ่งก็คือว่า คนในวัยทำงานเนี่ย
ค่ะ
เราดูแลตัวเองมากขึ้น
อ่าค่ะ
ครับต้องการพัฒนา
ค่ะ
ดูแลบุคลิกภาพรูปร่างกันทุกคนไม่ว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ค่ะใช่ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำศัลยกรรมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าความปลอดภัยเนี่ยมันก็ดีขึ้นเยอะ
สูงขึ้นอ่าค่ะ
มากสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยให้ความสนใจในเรื่องของการที่จะมาทำศัลยกรรมเสริมความงามเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในวันนี้เนี่ยที่หมอจะนำเสนอเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของศัลยกรรมเสริมทรวงอก
ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าก็ติดอันดับต้องบอกว่า top five แล้วล่ะครับของประเทศไทยนะครับก็คือ
ว้าว <laughs> ค่ะ
เป็นอันดับต้นๆแล้วก็มี คนไข้ถ้าเกิดเป็นในโรงพยาบาลของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็เข้ามาสอบถามแล้วก็มาใช้บริการกันค่อนข้างมากนะครับวันนี้ก็เลยจะได้
อืม
นำมาให้
มาพูดคุยกันในวันนี้ใช่ไหมคะ
พูดคุยในวันนี้จะได้รู้กันว่า มันใช้วัสดุอะไรบ้างและการผ่าตัดเป็นอย่างไร
อ่า ค่ะ
มีผลข้างเคียงอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ นั่นสิคะคุณหมอแล้วก็เลยอยากจะทราบว่าจริงๆแล้ววัสดุที่ใช้ในการเสริมทรวงอกเนี่ย
ครับ ครับ
จริงๆแล้วมีกี่แบบกี่ประเภทแล้วในแต่ละแบบนั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันหรือข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ครับ ครับสำหรับวัสดุที่เราเอามานำมาใช้ในการเสริมทรวงอกคนไข้เนี่ยนะครับทางโรงพยาบาลของเราเนี่ยจะใช้เป็นวัสดุที่เป็นคุณภาพแล้วก็เป็นวัสดุเรียกว่าเกรด
ค่ะ อืม
A เลยนะครับซึ่งจะแบ่งด้วยกันเป็น2แบบนะครับก็คือเป็นถุงที่ข้างในเนี่ยบรรจุเป็นน้ำเกลือ
ค่ะ อ๋อค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งก็คือถุงข้างในเนี่ยบรรจุเป็นลักษณะของเจลเป็นซิลิโคนเจลนะครับ
เจลอืมค่ะ
คราวนี้เนี่ย พอเมื่อนำมาใช้เป็นระยะเวลา 20-30 ปีเป็นต้นไปเนี่ยเราพบว่าการใช้
อ๋อ
ถุงซิลิโคนที่ข้างในเป็นซิลิโคนเป็นเจลเนี่ยนะครับ มันจะได้รูปทรงที่ออกมาแล้วสวยงาม
อืม
ครับแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติได้ดีกว่าถุงน้ำเกลือเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยถุงซิลิโคนที่ข้างในเป็นเนื้อเจลเนี่ยนะครับจึงได้ความนิยมมากกว่านะครับ
ค่ะ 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 อ่าค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากเรามาดูแล้วว่าถุงซิลิโคนข้างในที่มันเป็นเนื้อเจลเนี่ยได้รับความนิยมแล้วเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาคุณภาพของ
ค่ะ
เปลือกหุ้มซิลิโคนอีกทีหนึ่งนะฮะโดยการพัฒนาให้เปลือกหุ้มเนี่ยมีความปลอดภัยอย่างไรก็คือว่าป้องกันไม่ให้มีการแตกรั่วซึม
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนเช่นการเกิดพังผืด
อืมค่ะ
รัดของเต้านมซึ่งเราจะเห็นว่าบางทีคนไข้ไปเสริม
ค่ะ
ซิลิโคนมานะครับ
ค่ะ
แล้วเกิดผลข้างเคียงแทรกซ้อนเช่นเราเห็นว่ารูปทรงเปลี่ยนไปมีเหมือนเป็นไตแข็งๆในนม
อ๋อใช่ใช่ค่ะค่ะ อย่างที่เราเห็นคงเห็นข่าวกันค่ะค่ะ
ครับพวกนี้ก็คือเป็นพังผืดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย
อืม
พัฒนาคุณภาพของถุงซิลิโคน
ค่ะ อ่าฮะ
ให้ มีลักษณะของว่าเป็นผิวเป็นค่อนข้าง เป็นเหมือนเนื้อทรายที่ถ้าเกิดเราเข้าไป
ค่ะ
search ดูเนี่ยก็จะมีแบบโฆษณากันค่อนข้างเยอะหลาย
ค่ะ อ๋อก็คือมีหลายแบบหลายประเภทใช่ไหมคะแล้ววันนี้คุณหมอมีตัวอย่างอะไรมานำเสนอบ้างไหมคะที่จะให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันว่าในแต่ละประเภทมีอะไรยังไงบ้างดิฉันแอบเหลือบมองเห็นอยู่เหมือนกันค่ะมันเยอะมากมายเหลือเกินค่ะคุณหมอคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีตอนนี้เนื่องจากอย่างที่เรียนนะครับว่าการผ่าตัดเสริมทรวงอกเนี่ยเป็นการผ่าตัดซึ่งหมอคิดว่ามันไม่ใช่อันดับ
ค่ะ
top five นะมันเป็น top three ก็คือ 3อันดับแรกของการผ่าตัดของศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบริษัทเนี่ยตั้งแต่ในอเมริกาหรือในต่างประเทศแถบยุโรปเนี่ยก็จึงพัฒนาคุณภาพของ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถุงซิลิโคนเนี่ยนะครับที่เรารู้จักกันมาเป็นทรง standard เนี่ยก็คือทรงกลมธรรมดานะครับทรงกลมธรรมดาซึ่งข้างในบรรจุเป็นเนื้อเจล
อืม ค่ะ อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้คืออันเก่าแบบเดิมใช่ไหมคะคุณหมอคะอ่า
ใช่ครับ แต่ก็มีการพัฒนามานะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ลองจับดูนะครับจะรู้สึกว่ามันเป็นแบบ
ค่ะ เนื้อมันจะเรียบๆใช่ไหมคะค่ะ
ครับครับแล้วก็มีเป็นทรายๆนิดนึงเหมือนมีทรายๆนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยนะครับก็คือเราเรียกว่าเป็นถุงผิวทรายครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งคุณภาพตรงนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือใส่แล้วช่วย ลดภาวะแทรกซ้อนของการเกิดเป็นพังผืด
พังผืดอ่า
ของเต้านมนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนอันนี้ล่ะคะคุณหมอ
ส่วนทรงอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นทรงที่นิยมกันมากก็คือเขาเรียกว่าทรงหยดน้ำ
อ่า ค่ะ อ๋อ
ที่เวลาพอเสริมทรงอกใส่เข้าไปแล้วเนี่ยรูปทรงจะได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นใช่ครับก็คือหลังจากเสริมไปแล้วเนี่ยก็จะได้รูปทรงของทรงอกเนี่ยสวยงามเรียกว่าทรงหยดน้ำ
เป็นธรรมชาติเป็นอ๋อโอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าที่ดูก็คือจะมีความแตกต่างกันนะครับนะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะรูปทรงค่ะใช่อันนี้มันจะคล้อยลงมานะคะคุณผู้ชมค่ะค่ะแต่เรื่องไซส์นี่ก็คือแล้วแต่ข้อตกลงของตัวคนไข้เองใช่ไหมคะว่าต้องการใหญ่เล็กแค่ไหนยังไง
ใช่ครับครับ ฮะ ครับ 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 ครับสำหรับการเลือกไซส์ของถุงซิลิโคนเนี่ยก็มันจะอยู่ในเขาเรียกว่า
ค่ะ
หนึ่งก็คือความต้องการของผู้ป่วย
อ่าค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็คือต้องมารับการตรวจร่างกายก่อนนะฮะเพราะเราต้องดูด้วยว่าสภาพผิวคนไข้นะครับคนไข้มีผิวบางมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ อืม
เนื้อของเนื้อเต้านมเดิมมีเนื้ออยู่มากน้อยแค่ไหน
อื ม
ฐานของทรงของทรงอกคนไข้เนี่ยกว้างหรือแคบอย่างไรนะเพราะจะบอกว่ามันมีความหลากหลายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องมีการตรวจร่างกายเพิ่มเติมนะฮะใช่ครับ
ค่ะ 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 อืมเบื้องต้นก่อนใช่ไหมคะต้องมาคุยกันก่อนว่าอย่างนั้นก็คือถ้าตัวเล็กๆต้องการที่จะใหญ่มากก็อาจจะไม่ได้ก็ต้องแล้วแต่ด้วยว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนั้นอาจจะไม่ได้ครับ
หารูปลักษณ์ของแต่ละคนเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องวัสดุกันไปแล้วและในเรื่องของการผ่าตัดแล้วคุณหมอคะปกติแล้วในเรื่องของการเสริมทรวงอกเนี่ยแผลผ่าตัดมีกี่แบบ
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วมีอะไรยังไงบ้างเอ่ยต่างกันยังไงคะคุณหมอ
ครับ ใช่ครับสำหรับการ วิธีการผ่าตัดเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการลงแผลเนี่ยการลงแผลผ่าตัดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
นะฮะก็คือเราจะพยายาม หลบไม่ให้เห็นแผลเป็นนะฮะเพราะฉะนั้นการหลีกเลี่ยงให้มีแผลเป็นที่เห็นได้ชัดเนี่ยเราก็จะเลือกลง3ทาง
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างทางที่1ก็คือทางรักแร้
รักแร้อ่าอืม
อันนี้เนี่ยทางสุภาพสตรีคุณผู้หญิงทั้งหลายอาจจะบางคนอาจจะพอรับทราบกันนะว่าอ๋อเนี่ยเวลาเขาไปเสริมทรวงอกเขาใส่เข้าไปทางรักแร้กัน ต่อไปทางที่2เนี่ยก็คือทางปานนม
ค่ะ ปานนมอ่า
ฮะ ปานนมหรือตรงลานนมที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะมีได้ในกรณีที่เราก็อาจจะเลือกในกรณีที่
ค่ะค่ะ
สตรีท่านนั้น มีบุตรแล้วให้นมบุตรเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันจะมีการลงแผลผ่านตรง
อ่า ค่ะ
อาจจะมีการตัดท่อน้ำนมบ้างซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นข้อบ่งชี้ที่แพทย์จะต้องคุยกับคนไข้อีกทีหนึ่งฮะส่วนทางเลือกที่3ก็คือเราเรียกว่าลงใต้ซอกของฐานนม
ค่ะ อืมฮึค่ะ
นะฮะซึ่งตรงวิธีที่3เนี่ยจะเป็นที่นิยมกันในแถบอเมริกาค่อนข้างมากนะฮะซึ่งเพราะว่า
ค่ะ ก็คืออืม
ตรงนี้เนี่ยแผลเนี่ยมันจะลงอยู่ใต้ซอกฐานนม
ใต้ราวนมใต้อะไรที่เขาว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เห็นแผล
อือฮึ
ได้เช่นกันแล้วก็ผลการผ่าตัดเนี่ยก็อาจจะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันซึ่งตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลา คนไข้มาเนี่ยหมอก็จะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะชี้แจงอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่คนไข้ที่ทำศัลยกรรมเสริมทรวงอกไปแล้วเนี่ยค่ะหลังจากนั้นนอกจากจะได้เต้านมที่สวยงามแล้วเนี่ยจะมีผลแทรกซ้อนหรือว่าอาการข้างเคียงอะไรตามมาที่หลังไหมคะ
ครับ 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 ครับสำหรับการผ่าตัดศัลยกรรมทรวงอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีผลข้างเคียงและภาวะแทรกซ้อนที่เรารู้ทราบกันอยู่บ้างเนี่ยนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของหลังผ่าตัดก็มีเรื่องของ
ค่ะ
อาจจะมีรอยช้ำบวมแดงนะครับ บริเวณรอบเต้านมที่เราทำผ่าตัดนะครับอื่นๆนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเมื่อกี้อย่างที่เรียนไปแล้วพังผืด
ค่ะ ค่ะอ่าอ่าใช่ใช่ค่ะ
เป็นสิ่งที่พวกเรากลัวกันมากคือว่าทำเสร็จแล้วกลายเป็นเหมือนเต้านมแข็ง
ค่ะ
ไม่นิ่มเหมือนตอนทำตอนแรกนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น
ค่ะ
หน้าที่ของทั้งแพทย์และคนไข้เนี่ยให้ความร่วมมือในการมาเช็ค
อืม ค่ะ
ตรวจอยู่ตลอดนะครับแต่ต้องบอกว่าสมัยนี้เนี่ยอย่างที่บอกวัสดุทางโรงพยาบาลของเราเนี่ยเราเลือกวัสดุที่
ค่ะ
มีคุณภาพที่เรียกว่าสูงมากนะครับซึ่ง
ค่ะ
ต้องเรียนตรงๆว่าที่ทางกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยเราคัดเลือก
ใช้แต่ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพใช่ไหมคะค่ะ
อย่างที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้นะครับ
เน้นถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วในเรื่องของการดูแลแผลล่ะคะที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่ว่าแผลผ่าตัดยังมีอยู่3แบบค่ะคุณผู้ชมคะแล้วในการดูแลแผลในแต่ละแบบต่างกันไหมเอ่ย
ครับ ครับ ครับสำหรับการดูแลแผลเนี่ยจริงๆแล้วแทบไม่แตกต่างกันเลยเพราะว่า
ค่ะ ไม่ต่างกันอืม
หลังจากทำผ่าตัดแล้วเนี่ยแผลทั้ง3ตำแหน่งถ้าเราจะเลือกทำเนี่ย
ค่ะ
เราจะเย็บปิดสนิท
อ่า
เรียบร้อยนะครับก็คือแค่มาตรวจตามที่แพทย์แนะนำเองครับใช่ครับไม่เป็นเรื่องยุ่งยากนะครับ
ตามแพทย์นัดค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างที่เราทราบกันว่าในปัจจุบันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากว่าเราจะรับการเสริมทรวงอกนะคะได้ตามสถานพยาบาลหมายถึงโรงพยาบาลต่างๆแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ยังมีคลินิกเสริมความงามค่ะคุณหมอเปิดขึ้นมาอีกมากมายเลยจึงอยากจะให้คุณหมอช่วยเปรียบเทียบนิดนึงว่า
ครับ ครับ ครับ
ระหว่างการเสริมทรวงอกจากทั้งสองสถาบันทั้งจากโรงพยาบาลและจากคลินิกเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
แตกต่างกันยังไงแล้วมีแบบไหนที่ปลอดภัยมากน้อยหรือเปล่าเอ่ย
ครับ ครับ
เกี่ยวกันไหมคะ
สำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่าการทำศัลยกรรมทรวงอกเนี่ยตอนนี้เราจะมีการทำทั้งที่โรงพยาบาลแล้วก็ที่คลินิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยหมออยากฝากให้ คนไข้เนี่ยนะครับช่วยพิจารณานิดนึงในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักทางด้านมาตรฐานเพราะว่าที่โรงพยาบาลของเราเนี่ย
ปลอดภัยอืมค่ะ
เรามีแพทย์ทางด้านวิสัญญี
ค่ะ
นะครับที่จะคอยระงับความรู้สึกแล้วก็
อื ม
ดมยาสลบนะฮะคนไข้เนี่ยในช่วงที่ทำผ่าตัดเนี่ยคนไข้จะปลอดภัย
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังผ่าตัดเนี่ยซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าหลังผ่าตัดศัลยกรรมทรวงอกแล้วมันเจ็บเนี่ยทางโรงพยาบาลของเราเนี่ยก็จะมีเครื่องช่วยให้ยา
ค่ะ
ลดระงับความเจ็บปวดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข้อดีของการทำในโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
ก็คือมาตรฐานความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
การได้รับรองเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราดูแลให้ตลอด
ค่ะ
นะครับ
อ๋อก็คือแน่นอนก็คือว่าต้องปลอดภัยอยู่แล้วล่ะใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของปัจจุบันนี้ค่ะที่ได้ยินกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ครับ
นอกจากว่าเราจะเสริมทรวงอกด้วยการใส่ถุงซิลิโคนเหล่านี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีเกี่ยวกับการของฉีดฟิลเลอร์หรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ครับ
ได้ยินมาอย่างนั้นค่ะทีเนี้ยอยากจะเรียนถามคุณหมอนิดนึงว่าการฉีดฟิลเลอร์กับการเสริมแบบถุงซิลิโคนเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
มีความปลอดภัยความสวยงามหรืออะไรต่างกันไหมเอ่ย
ครับ ครับสำหรับการ เสริมทรวงอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ตอนนี้อาจจะมีการใช้การฉีดฟิลเลอร์เข้าไปเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ต้องเรียนตามตรงเลยว่าการฉีดเนี่ยก็คือสามารถทำให้รูปทรงมันใหญ่ขึ้นได้จริงแต่ว่าตัวฟิลเลอร์ที่ฉีดเข้าไปเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
เรายัง ไม่สามารถบอกได้ว่ามันปลอดภัย
อ๋อ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องให้ทางคนไข้เนี่ยต้องพิจารณาให้ดีนะครับเพราะถ้าเกิด
อืมค่ะ
เราจะเจอปัญหาเหมือนกันที่คนไข้ฉีดฟิลเลอร์มาจากที่อื่นแล้วก็กลับมารักษาที่โรงพยาบาลเจอปัญหาตั้งแต่อักเสบ
ค่ะ อ๋อ
แล้วติดเชื้อเป็นหนองนะครับ
ค่ะ
ถึงขั้นก็คือรูปทรงของเต้านมเสียไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องแจ้งเอาไว้ว่าอยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยมากกว่าความสะดวกหรือว่าอาจจะดูแล้วว่ามันประหยัดกว่าตรงนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อขนาดนั้นเลยค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะบางทีราคาแค่ต่างกันนิดหน่อยใช่ไหมคะค่ะแต่ความปลอดภัยที่ตามมาค่ะคุณผู้ชมค่ะสำคัญที่สุดนะคะค่ะคุณหมอคะแล้วเราพูดกันมาเยอะแยะมากมายเนี่ยค่ะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านที่กำลังรับชมเราอยู่ในตอนนี้ค่ะก็อาจจะเกิดความอยากนะคะที่จะทำหรือปรึกษาคุณหมอขึ้นมาบ้างค่ะเบื้องต้นเลยอยากจะให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการเตรียมตัวเตรียมใจนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากที่จะรับการเสริมทรวงอกกันนิดนึงค่ะว่าเขาควรจะเตรียมตัวเตรียมใจในการทำอย่างไรบ้างเอ่ย
ใช่ครับ ครับ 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 ครับสำหรับ
ค่ะ
คนที่สนใจต้องการที่จะทำศัลยกรรมเนี่ยนะครับตกแต่งเนี่ยนะฮะอย่างแรกเลยก็คือว่าอยากให้ไปลอง
ค่ะ
search หาข้อมูลประวัติของแพทย์
อืม ค่ะค่ะ
ที่ทำเลยนะครับว่าอยู่เป็นแพทย์ที่จบมาทางด้านศัลยกรรมตกแต่งโดยตรงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
มีประสบการณ์การทำงาน กี่ปีนะครับ
อืม
โอเคถ้าเกิดแบบบางทีเนี่ยเราก็ต้องดูนะฮะ ดูประวัติของแพทย์ด้วย2เนี่ยนะครับก็คือว่าดูจากสถานพยาบาล
ค่ะ
นะครับรับรองมีมาตรฐาน คุณภาพสูงแค่ไหนนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับส่วนเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยแล้วส่วนเรื่องข้อมูลเนี่ยเราสามารถ
อืม
หาได้ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็มาคุยกับหมอก่อน
ค่ะ ค่ะ
สามารถไปคุยกับแพทย์ได้หลายๆที่ก่อนที่เราจะตัดสินใจนะครับว่าเราจะเลือกทำที่ไหน
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเตรียมตัวเองมาให้พร้อมก่อนใช่ไหมคะข้อมูลมาให้แน่นเต็มที่
นะครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะแล้วค่อยตัดสินใจมาปรึกษา
หรือมาสอบถามใช่ครับ
อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะค่ะคุณหมอคะและที่ฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะในตอนนี้คงจะ
ครับ
เข้าใจนะคะแล้วก็รับทราบถึงเรื่องราวของการทำศัลยกรรมเสริมทรวงอกกันไปบ้างนะคะจากคุณหมอในวันนี้นะคะค่ะคุณผู้ชมคะถ้าท่านใดที่ต้องการที่จะรับคำปรึกษานะคะเพื่อเป็นการส่วนตัวกับคุณหมอของเรานะคะก็ขอเชิญโทรมาสอบถามตลอดจนถึงสามารถทำนัดเพื่อตรวจแล้วก็ปรึกษากับคุณหมอของเรานะคะได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะที่แผนกศัลยกรรมนะคะผู้ป่วยนอกประจำโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะและสำหรับในวันนี้ค่ะ ดิฉันนะคะก็ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้และที่สำคัญก็คือขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะคะนายแพทย์เฉลิมเกียรติรวีภควัตเป็นอย่างสูงที่มาให้ความรู้
ครับ
ให้คำแนะนำตลอดจนไขข้อข้องใจต่างๆให้กับสาวๆและรวมถึงตัวของดิฉันเองได้รับทราบในวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
กราบขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะรายการของเราก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะดิฉันและคุณหมอนะคะก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะกลับมาพบกันใหม่ค่ะในโอกาสหน้ากับเรื่องราวดีๆจากโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนของเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ